ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกม ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินา วันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline4 นะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราจะมาต่อกันนะครับผมกิจกรรม The Blues Legend นะครับผมนะก็แต่คราวที่แล้วนะครับผมเราได้โดอ้วนตีฮอตบวก8นะ <laughs> ก็ ผมก็เอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าไม่ใช่ไม่รู้รู้ว่ามันดีครับ แต่ไม่รู้ว่ามันดีมากครับ แต่ว่า แล้วก็ได้ The Boy ใช่ไหม BOE บวก8มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดต่อให้มันครบ 10,000 บาท เราจะได้ LH บวก8แล้วก็ไอคอนครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้น่าจะไม่รอดครับ น่าจะเจ๊งเพราะว่าคลิปที่แล้วมันทำไว้ดีมากเลยคลิปที่แล้วเราเติมไป 6,000 เราได้เกือบ400,000 ล้าน400,000 ล้านนะครับมันก็เกินไปนะคลิปที่แล้วทำไว้ดีครับคลิปนี้น่าจะแตกครับค่อนข้างมั่นใจ <laughs> ไม่แน่หรอกไอสัตว์ไอเหี้ยคนเราต้องอยู่ด้วยความหวังครับผมนะ LH บวก8ก็เอากุลิตมาแล้วกันไม่กุลิตก็โดอ้วนอีกทีก็ได้นะครับผมนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมนะลุยกันเลยดีกว่า แลกมาเลยครับ 4,000 บาทครับผมอีหนู มาเลย 4,000 บาทไป yes sir yes sir โอเคโอเค yes yes sir โอเค มาแล้วครับ400 เหรียญครับนะเหมือนเดิมครับอันนี้ผมมีโอเคเหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องครับรูปแบบที่2ทีเดียว100 ครั้งครับ เหมือนเดิมครับทีละ 2,000 บาทครับจัดไป โอ้ยได้ครบเลยว่ะได้ครบเลยครับ ได้6ทานอสเขาเรียกอะไร6เพชรเพชร6สีครบเลยทานอส รับทั้งหมด โอเคได้ไอคอน LH 30นี้ไอคอนบวก2ใช่ไหมโอ้โหอีกทีหนึ่งน่าจะไม่ได้แล้วว่ะผมว่าครับ อีกทีหนึ่งน่าจะไม่ได้6อันแล้วจริงๆผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ ขออีกที <laughs> หมดเลย มาแบบโคตรไว2ทีหมดเลยไป เหมือนขาดไปสีหนึ่งครับเหมือนขาดสีน้ำเงินไปสีหนึ่ง เหมือนขาดสีน้ำเงินไปสีหนึ่งครับ แล้วก็ได้ LH 30นี่คือดีสุดแล้วใช่ไหม อ๋อ อุ้ย ขาดสีเขียวว่ะ แม่งขาดแค่อันเดียวเองอะ แม่งขาดแค่อันเดียวเองครับ แม่งขาดแค่อันเดียวเองผมพูดตรงๆว่าต้องต่อว่ะจริงๆครับมันจะได้การ์ดกัปตัน30 บวก 5ต้องอีกหน่อยว่ะจริงๆ <laughs> มันไม่ได้หรอก มันขาดอีกแค่อันเดียวเองอะ ทีละ10แล้วกัน ทีละ10ไป อ๋อต้องรับเพชรทั้งหมดก่อนโอเค รับมา โอเค ทีละ10ไปขอสีเขียว
Nope.
สัตว์เอ้ย แลกเพิ่ม กูว่าบานปลายกูดูทรงแล้ว น่าจะบานปลาย <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะยาวครับผมนะน่าจะยาว ไป สีเขียวโอเคได้ละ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 สวยครับโอเค เพิ่มอีก400บาทเพื่อ30บวก5นี่คุ้มไหมเนี่ยแล้วก็รับรางวัลผู้จัดการครับโอเคครับ เรียบร้อยครับ today ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันครับไป โอเคครับผมไปเปิดเงินมาตอนแรกมี 450,000 M ตอนนี้มี 459,000 M ที่ได้มา 9,000 M เอง <laughs> 4,000 บาทเราได้มา 9,000 M เองอะ ก็ถือว่าน้อยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก่อนแล้วกันบวก1ถึงบวก5ขอแจ็คพอตลั่นๆหน่อยไป บวก1ถึงบวก5ครับขอลั่นๆหน่อยขอลั่นๆหน่อย วิ่งมา BOE 21เบอร์14โอ้โหทีมชาติเวลส์ RB ด้วย โรเบิร์ตไหนวะสายควันปะเนี่ยไป10ครับผม LH ว่ะ LH บวก5ก็กากอยู่ดีอูข้ามเลยสวย กัปตัน LH ไอสัตว์ข้าม LH กูข้ามอย่างเดียวไป ไม่มีเลยเหรอแจ็คพอตของแถมดุบดัดโอเค MC มาเบอร์7 MC บวก5ไปอุรุกวัย ไม่ใช่ซัวเรสครับเปเรโลครับโอเคครับ กากจริงๆกากจริงๆกากจริงๆเดนิเอลวาส มาต่อกันที่คัด30แล้วกันครับคัด30กับเปิดเลยเอริคคันโตนาแพงสุดไป เปิดเลยคัด30ลุ้นยากเหมือนกันครับคัด30วิ่งมา เบอร์แล้วเบอร์8เหรอสเปนเหรอซาบี้เฮอร์นันเดสครับผม ซาบี้โอเค stat 105ครับ 900M เจริญ <laughs> น่าจะดับ30หรือไม่ก็20อะไรอย่างงี้ อันนี้บวก5บวก7ดับ150บวก5ครับอันนี้เปิดไปเลยแล้วกัน150บวก5ครับ เปิดไปเลย150บวก5 2ชิ้นทีละชิ้นไป ขอคันโตน่าหน่อยคันโตน่าวีดิช คันโตน่าวีดิช วิ่งมาโหรองเท้าสีเหลืองเบอร์7โปรตุเกสเหรอเฮ้ยโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ 13,000M โอ้ยโรนัลโดปีนี้ถูกไงโรนัลโดปีนี้ไม่ค่อยแพงมากครับ 13,000M เอง แต่ว่าโอเคนะสำหรับดับ150ถือว่าโอเคครับไป รองเท้าสีส้มโอ้โหเบอร์20กว่าๆเฮียบราซิลโอ้โหใครอะแฟนดินโญ่เหรอ <laughs> แฟนดินโญ่เฮียสอง อันนี้ของจริงครับ 7บวก8โอเวอร์คอน110 7บวก5เอาอันไหนก่อนดีวะเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนแล้วกันลุ้นบวก7ครับทีละชิ้นครับไป93บวก5ถึงบวก7ขอบวก7ปีกับตันไป วิ่งมา LH LH ต้องบวก7นะเบอร์8อังกฤษ ใครอะเจอรหัสขอบวก7ขอบวก7เอ้ยสโคครับสโคบวก7ไอ้นี่โคตรถูกเลย <laughs> ทำไมถูกจังวะ ไม่ work เหรอพอสโคบวก7 <laughs> ถูกจังวะอีกชิ้นหนึ่งครับไป 2,800M เองอะอุตส่าห์ได้บวก7 LH อีกแล้วว่ะเบอร์2เสื้อรัดรูปเบลเยียม โอ้โหเทอร์บี้เอเดเวเลเหรอบวก5ด้วยอันนี้ <laughs> แสดงว่าเมื่อกี้ได้บวก7ก็คือดีแล้วล่ะครับผม อันนี้ครับ96ครับบวก5ถึงบวก7ทีละชิ้นเช่นเดิมครับไป EBS มาหน่อย MC ก็ได้ MC ก็โอเค วิ่งมาประตู MC ว่ะขอบวก7นะเบอร์32มาร์ติเนสแน่ๆแหละครับกูขอบวก7โอเคมาเชสินไม่ใช่มาร์ติเนส <laughs> มาเชสิน ไป ไม่ไหวว่ะมาเชสินครับ วิ่งมา BOE เหรอโอ้โหแล้ว BOE ดั้งเดิมด้วยนะโอ้โห โอ้โห ได้บวก7นะแต่บวก7ตัวแบบตัวอะไรไม่รู้อะแต่ละตัวครับบวก7แบบโปกๆอันนี้ครับผมบวก5ถึงบวก7ลุ้นปีเชลซีได้ด้วยครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นมุมซ้ายบนจัดไป มุมซ้ายบน come on babe วิ่งมา LH อีกแล้วเบอร์2เสื้อรัดรูปเบลเยียมไอสัตว์ตัวเดิมอันเดอร์ไวเลไอเฮีย แต่คราวนี้บวก7 ไม่เอา ไปไม่เอาเฮีย ไปมาหน่อย วิ่งมาเอา BOE ถุงเท้าข้อสั้นกูขอบวก7เลยอะใครไม่รู้แต่กูขอบวก7อะ โอเคบวก7ใครไม่รู้ครับบารักไอ้เหี้ยได้บวก7ได้คือผมเปิดไปกี่ซองแล้ว4ซองว่าได้บวก7ไปประมาณ 3-4 ตัวไอ้เหี้ยแต่ตัวกากทั้งนั้นครับ <laughs> โอเคเราเหลือ icon pack 2ชิ้นนะแล้วเราก็มีอันนี้บวก6ถึงบวก8อันนี้ลุ้นบวก8ได้อันนี้การันตีบวก8 LH ไอคอน110แล้วก็ดาฟ30บวก5เอาแพ็คไอคอนธรรมดาก่อน แพ็คไอคอนธรรมดาก่อนไม่ขออะไรมากเอาจริงนะ 7,000M ขึ้นกูก็ดีใจแล้วแพ็คเนี้ย <laughs> ไปครับสายล่างไป สายล่างอีหนู วิ่งมา โอ้เบอร์10กว่าๆอังกฤษโอ้โหไม่น่ารอดลีนิเกอร์แกรี่ลีนิเกอร์ครับ 6,000M โอเคก็เกือบได้ขั้นต่ำที่เราหวังไว้นะแกรี่ลีนิเกอร์ครับผม อีกใบหนึ่งขวาล่างครับไป อีกใบหนึ่งขวาล่าง วิ่งมาถุงเท้าข้อสั้นว่ะ โปรตุเกสเหรอโหลุยคอต้าไอ้เหี้ยคุณนึกว่าโยฮันคราฟ โอเคโอ้ย 10,000 M ลุยคอต้าโอเค 10,000 M ถือว่าโอเคแล้วแพ็คนี้ได้ลุยคอต้าครับผม โอเค มาต่อกันที่30บวก5 8 5 100 108เอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะดีกว่าซองเมื่อกี้แหละแต่ซองเมื่อกี้มันลุ้นบวก8นะครับผมนะ โอเค50บวก5ครับมาลุยเลยครับ30บวก5ครับ มุมซ้ายล่างใบแรกจัดไปแมวดูอ่ะเลขหนึ่งจัดไป มาหน่อยเว้ยเอริคันโตนาเว้ยเอริคันโตนา วิ่งมา เบอร์7ว่ะ ยูเครนอังเดเชฟเชงโก้ไอ้สัส 30,000 M แพงอยู่นะครับ 30,000 M ถือว่าใช้ได้ครับ ใบหนึ่งกดตรงไม้โท ตรงไม้โท come on babe come on เหรอ please วิ่งมารองเท้าสีเหลืองเบอร์7คริสเตียโนโรนัลโดไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> คริสเตียโนโรนัลโดครับผม <laughs> โอเค 4ชิ้นสุดท้ายอันนี้ครับ85บวก6ถึงบวก8กูขอละเฮียเมื่อกี้ได้บวก7รัวๆคราวนี้ขอบวก8รัวๆนะครับผมนะ โออ85ครับทีละชิ้นครับ เลข1จัดไป อีกัปตันบวก8คันโตนา UE 21ครับเบอร์10กว่าโอ้โหออสเตรียโอ้โห RM โอ้โหหนักเลยบวก6โคตรโคตรแบบโคตร GG ครับ ชิ้นหนึ่งไป มาหน่อยเร็ว มาหน่อยจ้า วิ่งมา LH ต้องบวก8แล้วจังหวะนี้ โอ้โหธงไอร์แลนด์เหนือ ST ใครไม่รู้รู้แค่ว่าบวก8แต่ stat 101ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยบวก8อะไรวะเนี่ยโอ้โห เซ็ง โอเคครับ2ชิ้นสุดท้ายครับ2ชิ้นสุดท้ายครับ2ชิ้นสุดท้าย ไอคอนก่อนมา ไอคอนก่อนมา ไม่ใช่ปีโล่ผมก็ดีใจแล้ว เปิด110ทีไรได้ปีโล่ตลอดครับนะ ไอคอน overall 110ครับผม นอหนู กดตรงนอหนู จัดไป please ขอดีๆหน่อย โอ้โห โอ้โหประตูไอ้เหี้ย โอ้โหเลฟยาชินเนอร์โอ้ ไม่ใช่ปีโล่จริงไอสัตว์ไม่ใช่ปีโล่จริงไอ้เหี้ย กูไม่เถียงเลยไม่ใช่ปีโล่ไอสัตว์ เลฟยาชินเนอร์ไอ้เหี้ย ว่าแล้วคลิปที่แล้วมันทำไว้ดีมากอะเราเปิดคราวที่แล้วมันดีมากครับคราวนี้มันไม่น่ารอดอีกคราวนี้ไม่น่ารอด โอเคครับมา สุดท้ายเลยว่ะ LH 100+8ครับยังไงนะครับผมถ้าใครชอบนะอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe อย่าลืมครับผมช่วยกันกดสักคนละ1 subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกระอีหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันเดี๋ยวต้องคัดว่ะโอ้โหคิมชินวงชินวุกที่อะไรเต็มเลยเดี๋ยวต้องคัดครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดนักเตะก่อน โอเคครับผมมา <coughs> ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมว่าเละว่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะเละครับซองนี้ครับนะขอหน่อย <laughs> มาหน่อยเหอะนะมาหน่อยเถอะครับมาหน่อยนะขอร้องไอ้เหี้ย <laughs> มาหน่อยมาหน่อยนะไอ้เหี้ยขอร้องครับลุดคุณลิดเอาพอป๊อกบาก็ได้พอป๊อกบานะ LH ครับ Royal Heroes ครับบวก8ดาฟ100ครับ เลขหนึ่งเหมือนเดิมยังมั่นใจเลขหนึ่งครับขอร้องขอร้องไอ้เหี้ยขอร้อง ขอร้อง จัดไป เออ please come on come on วิ่งมารองเท้าสีดำใส่เสื้อแขนยาวโปรตุเกสยูเซบิโอ ยูเซบิโอ วู้โอเค โอเค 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 โอเคยูเซบิโอครับ150,000เอวีไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ผมว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยยูเซบิโอครับยูเซบิโอครับผมไปดูมาตัวละหมื่นล้านเพียบเลยอ่ะไอ้เหี้ยยูเซบิโอเหี้ยผมไปดู ไอ้เหี้ย เอ้ยมาว่ะยังแจ่มเลยครับยูเซบิโอครับเดี๋ยวไปดูภาพรวมนักเตะกันเฮ้ยมาว่ะ มาเสยเหี้ยมาเสยครับโอเค เราได้เงินมาเพียวๆ 10,000 M นะ อันนี้150,000อันนี้30,000 150,000 แสนห้าแสน150,000 5อันนี้30,000 150,000 30,000โอเค180,000 180,000อันนี้อีก30,000 201,000 201,000 202,000 203,000 204,000 205,000ว่า260,000แบบกลมๆโง่ๆคิดแบบโง่ๆ260,000ไม่หักภาษีครับ เท่ากับว่ากิจกรรมเนี่ยผมเติมไปทั้งหมด10,000นะผมรวมให้ฟังคร่าวๆง่ายๆนะครับผมได้มา <laughs> กูได้มาประมาณ ประมาณ 800,000 M อะรวมกับโดนี้ใช่ไหมรวมกับเดอะบอยบวก8รวมนู่นนี่นั่นแล้วไหนจะมีแพ็ค ยังไม่ได้เปิดอีกเยอะเลยครับไหนจะมีนักเตะกีกี้อะไรอย่างเงี้ยได้มาประมาณ 800,000 ตีแบบโง่ๆเลย 800,000 800,000 M ครับเฮ้ย มันเกินไปเปล่า <laughs> กิจกรรมนี้มันคุ้มจัดเลยใช่ไหมครับเอ้ยกิจกรรมนี้มันคุ้มจัดเลยใช่ป่ะมันเกินไปเปล่า <laughs> คุณรู้สึกเลย ไอ้เหี้ยสงสัยได้มีอีกรอบอะอยู่ถึงวันไหนวะ อยู่ถึงวันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยมันลั่นจริงมันลั่นจริงครับมันลั่นจริงเดี๋ยวมันอยู่ถึงวันไหนวะ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนอกรอบแล้วกันเสียเวลาคนดูครับ <laughs> เอามีแพ็คอยู่ด้วยนี่หว่า2อันเก็บมาก่อนรับมา โอเคแจ่มจริงครับแจ่มจริงครับโอเคครับก็ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้นะยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมยังมึนๆอยู่ยังอ่องๆอยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าผมดวงดีแหละผมก็คงดวงดีด้วยแหละแต่กิจกรรมมันก็ถือว่า เน้นได้อะคือแบบหวังได้อะครับเป็นกิจกรรมที่หวังได้เลยครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม